ใช่เราพี่กลับแล้ว
ภารกิจวันนี้ตามหาคนหาย เป็นวันที่ 3 เป้าหมายอยู่เขตอุทยาน คอยติดตามชมนะครับ เป้าหมายอยู่พูนล่ะพุ่นนะ อัดวิดีโอไว้ก่อน ตามล่าหาคนหาย
สวัสดีครับ วันนี้วันที่3ผมมากับผู้ช่วย วิดีโอที่
น่าคิดว่าจะเจอวันนี้ เป้าหมายอยู่ที่ อุทยานไทรทอง เขตคุ้มหินพลูหนองผักแว่นนะครับ สภาพ การเดินทางวันนี้ ตามล่าหาคน
ตามล่าไป ตามล่าเขา เอาดีกว่าดิ
หมอทั้งใดดูดวงอีกพวกเขา
ที่ผมไปไม่รู้กันแต่ว่าผมก็ว่าเป็นหมอเพื่อน
เพราะว่าอยู่ข้างอยู่วัดที่วัด
อยู่ข้างวัดข้างเมม ที่วัดนี่หรือไง เพื่อนมาใส่กินของวัดเงาบ่แน่เด้เนาะ ผมว่าจะว่า
ครับต้องไปถามมึงก็ได้เดี๋ยวว่าจะไปลงไปบ้านข้างล่างก่อน
แล้วผมคุยกันได้
ไปสอบถามชาวบ้านก่อน สภาพทางลง ขึ้นเขาลงหม้อเนาะ คุ้มหนองผักแว่น
เราจะเข้าไปถาม คนในหมู่บ้านกันครับ มีข่าวเบาะแส ต้นไม้เฉย
โอ้เขาหลีกทางแล้ว
เขาหลีกทางให้เรา ผมออกเลยจากกรรมการเมื่อวานนี้ผมใจออกเลย
สภาพพื้นที่
ภาพแวดล้อมคนเฮามาใส่ใจนำกันเลย
จะตามหาพ่อบ่เนาะ ดีนะทางมันดีกว่าเก่าอยู่ มาแต่กี้เป็น
เป็น
ดินทรายโคก แถวนี้คล้ายๆว่าเป็นดินทรายเด้
เป็นหลุมร่องลึกไปหมดแล้ว
คนมัน
มีของหัวแยกนะ
ปฏิบัติการค้นหาคนเนาะพี่น้อง อันนี้ขึ้นมาทั้งเขตอุทยาน ไทรทองแล้ว คุ้มหนองผักแว่นเด้อนี่ วิวทิวทัศน์ เหมือนภาคเหนือเลย แต่หุบแต่เขาเนาะ กะยังบ่มีความหวังหรอกพี่น้อง ที่มาติดตามนี่ก็ได้ ได้ยินคนเขาว่า พบเห็นอยู่จุดบริเวณข้างหน้านี่แหละก็เลยสิไปถาม ผู้ที่เพิ่น